พาคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็พี่แบงค์ไปชมต้นซากุระ
ครับ
ช่วงนี้บรรยากาศดีอยากชมไหม
จะไปญี่ปุ่นล่ะเขาปิดประเทศอยู่นะ
แหมเราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกช่วงนี้ เพราะว่าไปแค่โคราชก็สามารถชมต้นซากุระได้แล้วค่ะ
ครับ
พาคุณผู้ชมไปกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศกำลังเย็นสบายเลย ก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในตัวเมืองโคราชนะคะ โดยเฉพาะบริเวณทางปั่นจักรยานเทศบาลนครราชสีมา
ครับ
ริมถนนสืบสิริค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันมาเซลฟี่กับอุโมงค์ต้นซากุระดูดิ
โอ้โฮ
คือสวยมากๆ ยาวกว่า 40 ต้น และตอนนี้พากันสีชมพูบานสะพรั่งเลย
อื้อฮื
เหมือนอยู่เมืองนอกมาพี่แบงค์
อ ครับแล้วก็ใส่เสื้อหนาวกันด้วยนะเสื้อกันหนาวแบบนี้นะโอ้โฮ
โอ้ ใส่ชุดหนาวนี่ได้แอปอยู่เมืองนอกได้เลย
ถ้ามี hood นิดหนึ่งนะแล้วก็มีน้ำแข็งไสจำลองเป็นหิมะหน่อย
ได้มะ
อื้อฮือ
แหมมันได้บรรยากาศจริงๆ และที่สำคัญระยะทางเนี่ยเขาก็ยาวกว่า
ครับ
300 เมตร คือไปเดินตรงนั้นเนี่ยให้ feel เหมือนเดินอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
เหมือนอุโมงค์เลยนะ
โอ้สวยจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
สำหรับอุโมงค์ซากุระแห่งนี้ก็เกิดจากความคิดของสองหนุ่มนักธุรกิจร้านกาแฟฮิปคอฟฟี่นะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างเลนจักรยาน เขาใช้งบประมาณส่วนตัวนะกว่า 3 ล้านบาท แล้วก็ไปขออนุญาตจากทางเทศบาลนครราชสีมา
ครับ
ขอนำต้นซากุระมาประดับติดตั้งเอาไว้ อยากจะให้เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองโคราช
ครับ
หลังจากเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นไงแล้วก็เห็นตามท้องถนนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีดอกซากุระสวยงาม
อา
อยากให้ประเทศไทยมีถนนที่มีซากุระบานแบบนี้บ้าง
โอ้โฮ
และที่สำคัญแม้จะควักงบประมาณส่วนตัวกว่า 3 ล้านบาทนะ แต่นักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวชมได้ฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆด้วย
ครับ โอ้โฮ เป็นการลงทุน้ที่คุ้มค่า
โอ
แล้วก็เอาใจนักท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วยนะครับ
คือได้ผลต่อส่วนรวมด้วยเนาะ ใช่
ใครอยู่แถวนั้นนะ ไปหน่อยนะ
สวยจริงๆอะ
แล้วก็ถ่ายรูปเช็กอินน่ะส่งมาหน่อยครับนะส่งมาอวดเราหน่อยก็แล้วกันครับ
ส่งมาอวดเอาหน่อยเนาะ ค่ะ